สวัสดีจ้า มื้อนี้บีพามากินตำมะฮุ่งจ้า ตำหุ่งแซ่บๆ แบบจวดจาดเลย มีผักก้านจอง แคบหมู ลวกเส้นเล็กจ้ะ ลวกเส้นเล็กโรยไอ้กระเทียมเจียว กับไข่ต้ม ผักก้านจองคือแบบสดๆเลย ได้มากะฟ้าวกินจ้ะ เดี๋ยวมันสิเหี่ยวก่อน ข้าวเหนียว มาซิมกันจ้า ซิม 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 กินข้าวก่อนเด้อจักคำ สิแสบท้อง อุ้ย เผ็ด เผ็ดขนาด ลวกเส้นจ้ะ ลวกเส้นเล็ก ลูกสาวนอนจ้ะ ได้ฟ้าวกิน คุยจ้ะ คุย ผักก้านจอง แซ่บ กรอบขนาด ไข่ต้ม ไข่ต้ม แซ่บจ้ะ แซ่บ
När det kom till min video. Smaka papayasallad.
มีคนมาเจ้าหลอดแจแหลกนำ <laughs> แคบหมูตบท้ายจ้ะ